ไม่เห็นไงว่าพวกฉันกวาดกันอยู่เนี่ยถังขยะมีให้ทิ้งทำไมไม่ทิ้งล่ะ
แล้วทำไมอ่ะ ฉันอยากทิ้งอ่ะ มีปัญหาอะไร
นี่พวกเรามาดูเร็วคนที่ทิ้งขยะไม่เป็นที่แล้วคนนี้ทำลายสิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเราด้วย
เห็นไหมเนี่ยพวกฉันต้องลำบากขนาดไหนที่ต้องคอยมาเก็บขยะที่เธอทิ้งเนี่ย
เธอรู้ไหมถุงพลาสติกที่เธอทิ้งเนี่ยมันย่อยสลายยาก
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้พี่ๆจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคม ชมรมต้นกล้าจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจศึกษาตั้งใจฟังแล้วก็นำไปปฏิบัติครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่าสวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ พี่เป็นตัวแทนจากโรงเรียนหล่มสักวิทยาคมนะคะ เป็นตัวแทนของชมรมต้นกล้าเยาวชนทำดีสีร่มไทรค่ะ วันนี้นะคะน้องๆคงสงสัยนะคะว่าพี่มาทำอะไรค่ะ พี่นะคะมาให้ความรู้น้องๆค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อม ทีนี้เนี่ยพี่ถามก่อนว่าสิ่งแวดล้อมคืออะไรใครตอบได้บ้างคะ เชิญค่ะเชิญตอบค่ะ
สิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเราครับ
การรักษาสิ่งแวดล้อมรอบบ้านหนูนะคะ ตื่นเช้ามาหนูจะกวาดบ้านถูบ้าน เก็บขยะรอบบ้านของหนูและรดน้ำต้นไม้ค่ะ
อ่ะเก่งมากค่ะ ปรบมือค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในบ้านของเรานะคะ ถ้าเราช่วยกันจับเล็กน้อยๆนะคะ ในการกวาดบ้านในการล้างจานรดน้ำต้นไม้ ดูแลสิ่งแวดล้อม ดูแลมลภาวะในบ้านเราให้มันน่าน่าอยู่ยิ่งขึ้นเนี่ย มันก็จะทำให้สิ่งแวดล้อมของเราเนี่ยดีตามไปด้วยค่ะ ค่ะ แล้วพี่นะคะก็มีกิจกรรมให้น้องๆนะคะ ได้ร่วมกันทำร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมของเราค่ะ ค่ะวันพรุ่งนี้นะคะพี่จะให้น้องๆเนี่ยเตรียมต้นไม้มาคนละหนึ่งต้น เพื่อปลูกต้นไม้ร่วมกันนะคะ และในวันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันแม่ที่จะให้ปลูกเนื่องในการวโรกาสเทิดพระเกียรติวันแม่ด้วยนะคะ ไหนบ้านใครมีต้นไม้พันธุ์อะไรบ้างคะ ค่ะ
บ้านหนูมีต้นกล้วยค่ะ
อ่าบ้านหนูมีต้นกล้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้างั้นลองมาบอกประโยชน์ให้กับเพื่อนๆได้ฟังเลยค่ะ ออกมาเลยค่ะ อ่าปรบมือหน่อย
ค่ะประโยชน์ของต้นกล้วยนะคะ ปีกล้วยสามารถนำไปทำอาหารได้ค่ะ ใบตองสามารถนำไปทำห่อหมกค่ะ
เก่งมากค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะว่าต้นกล้วยเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะ และพี่ก็เชื่อว่าต้นไม้ทุกต้นเนี่ยก็มีประโยชน์ทุกต้น ค่ะพรุ่งนี้นะคะพี่ๆจะให้น้องๆเนี่ยเตรียมต้นไม้มาคนละหนึ่งต้น เพื่อมาทำกิจกรรมปลูกต้นไม้ร่วมกันพรุ่งนี้ และเนื่องในวโรกาสวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ ค่ะอย่าลืมนะคะ เตรียมต้นไม้มาคนละหนึ่งต้นพรุ่งนี้ตอนเย็นเจอกันนะคะสำหรับวันนี้พี่ขอลาไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เธอไม่ได้ห่อข้าวมาเหรอ
ใช่ เราไม่ได้ห่อข้าวมา
มากินกับเราสิ
พวกเธอห่อข้าวด้วยใบตองดีจังเลยนะ
เออ เธอจำได้ไหมเมื่อวานเนี้ยที่เธอห่อข้าวด้วยถุงพลาสติกอ่ะ มันเป็นภาระของคนอื่น ฉันอ่ะต้องการให้เธอห่อข้าวด้วยใบตอง จะได้ลดสภาวะโลกร้อนด้วย
เออ งั้นเรามาห่อข้าวด้วยใบตองกันเถอะ เพื่อจะได้ลดสภาวะโลกร้อนของโรงเรียนเรา
งั้นพวกเราทุกคนมาช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนกันเถอะ
ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาที่มีความสำคัญควบคู่กับการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของทุกประเทศ กล่าวคือ การพัฒนายิ่งรุดหน้า ปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อม และภาวะมลพิษก็ยิ่งก่อตัว และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังประสบกับปัญหาดังกล่าวอยู่ในขณะนี้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
จะรวมใจเข้ามา จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอยรักษา